สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราก็จะ ไปทำการนะครับรับวัคซีนเข็มที่สองกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็การฉีดวัคซีนเข็มที่สองก็ห่างจากเข็มแรกประมาณสามสัปดาห์นะครับก็ เราก็จะไปตามใบนัดนะครับ ครับสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือใบนัดนะครับใบนี้นะครับ จะเป็นใบที่ประเมินในวัน ที่รับวัคซีนเข็มแรกนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนนะครับของเรานะครับผม
สำหรับขั้นตอนแรกนะครับที่เราได้ เข้ามาในห้องฉีดวัคซีนนะครับ ก็คือการตรวจวัดอุณหภูมินะครับ สแกนหมอพร้อมนะครับ ซึ่งเราต้องใช้โทรศัพท์นะครับในการสแกนนะครับ ลำดับต่อไปก็คือการลงทะเบียนนะครับกับเจ้าหน้าที่ที่ทำการ ฉีดวัคซีนนะครับ โดยจะให้ใบหนึ่งใบมานะครับ เป็นการสอบถามว่าภายใน กี่วันที่ผ่านมานะครับ มีอาการ อย่างอื่นร่วมด้วยไหมนะครับ มีการตั้งครรภ์ไหม เข้าข่ายที่ไม่สามารถฉีดวัคซีนได้หรือเปล่านะครับผม ต่อมานะครับก็จะทำการนะครับ ให้วัดความดันโลหิตนะครับ เพื่อดูว่าความดันโลหิตเราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่จะฉีดวัคซีนได้หรือเปล่านะครับ
พี่ครับขั้น วัดความดันโลหิตเนี่ยเราต้องถ้าคนความดันโลหิตสูงหรือความดันโลหิตต่ำเท่าไหร่ถึงจะไม่ให้ฉีดวัคซีนครับ
ไม่เกินร้อยสี่สิบเก้าสิบครับ
ไม่เกินร้อยสี่สิบเก้าสิบแล้วก็ต่ำเหรอครับพี่
ต่ำกว่าประมาณหกสิบห้าสิบครับ
หกสิบห้าสิบนะครับผมอันนี้ก็ใครที่มีความดันโลหิตสูงก็ เราก็อาจจะยังไม่ให้ฉีดนะครับใช่ไหมครับ
ครับให้นั่งพักก่อนครับ
ให้นั่งพักก่อนนะครับนี่
สิบห้านาที
ตอนนี้มาลุ้นกันนะครับว่าความดันผมจะเท่าไหร่ครับ ความดันทุรังสูงผม โอ้โหนี่
เรียนอาจารย์ไว้ร้อยห้าสิบ โอเคใช้ได้ครับ
อันนี้ความดันดีไหมครับ
ดีครับดีผ่านครับ
ต้องดัน
เฮ้ยเห็นไหม
สำหรับสถานีที่สามนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผม เพราะว่าเราจะต้องมาเสียบข้อมูลนะครับเพื่อที่จะลงสถิติหรือว่าข้อมูลเรานะครับ เพื่อที่จะรับอะไรนะครับพี่
ใบเซอร์
ใบเซอร์นะครับว่าเราผ่านการฉีดวัคซีนไปเรียบร้อยนะครับครบสองเข็มนะครับวันนี้ อันนี้คือคำเตือนนะครับ ใครที่ได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องเว้น อย่างน้อยๆหนึ่งเดือนนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นข้อคำนึงหรือว่าควรระวังไว้นะครับ
ปกติครับ
ใช่ครับเข็มแรกไม่มีอาการอะไรครับพี่ จะมีเข็มนี้ครับผมแบบตื่นเต้นมากเลยครับได้ฉีดกับมือหนึ่งของ
มีเข็มนี้แหละ
อ่า โรงพยาบาลอาภากรนะครับเนี่ยครับสุดยอดเลย
แล้วพอพอออกไปแล้วเจ็บมันก็จะอายเขาอะ
เนี่ย คนนี้จะติดตามได้ทางข่าวหลายๆช่องนะครับช่องฟิตช่องแอร์อะไรก็ว่าไปนะครับผม
สบายสบายเลย
อันนี้ได้มือหนึ่งนะครับเพราะว่าอีกมือหนึ่งขาด
นิดนึงเนาะตอนเดินยา
อืม ต้องชูสองนิ้วไหมคะ
แล้วแต่ครับ
แบบ
เป็นวิดีโอครับ
อุ๊ยแต่ว่ามือเบาจริงนะ
มือหนึ่งครับจริงๆครับคนนี้มือหนึ่ง
เมื่อกี้ปักมือตัวเองครับขอโทษที
<laughs> เอาเป็นกรรม มือเบามือเบา
อาจจะห้าสิบเอ็ดเป็นคนที่สามแล้วกันนะขอบคุณมาก
หมอฉีดวัคซีนแล้วเป็นยังไงครับ
ถ่ายแล้ว ก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะคะ <laughs> สบายดีค่ะ
ต้องต้องชวนชวนคนมาฉีด
เอาเอาแบบพูดคุณรู้เฉพาะทางดีไหม
ไม่ต้อง
ฉีดแล้วก็สบายใจระดับหนึ่งระดับหนึ่ง
ระดับสองด้วย
ระดับสอง
ระดับสองคือคนในครอบครัวสบายใจ
ใช่
ครับคุณหมอก็ยังมาฉีดนะครับ ครับหลังจากฉีดแล้วเขาก็จะมาวัดความดัน ซ้ำนะครับว่าเรา มีอาการเปลี่ยนแปลงมากน้อยเพียงใดนะครับ ตอนเรามานี่ความดันดีนะครับตอนเรากลับอาจจะความดันแย่ก็ได้นะ หลังจากฉีดแล้วก็ความดันขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ประมาณเก้ามิลลิเมตรประหลอด
พันจ่าเอกอนิวัฒน์นะคะ
ครับ
มีอาการผิดปกติอะไรไหม
ไม่มีครับ
แล้วเข็มที่แล้วล่ะ
เข็มที่แล้วก็ไม่มีอาการอะไรครับ
ดีมากเลย
ครับ
ได้ทำใบประเมินให้พี่ไหมเอ่ย
ทำในในแอปเรียบร้อยครับ
แล้วในใบนี้
ทำแล้วครับ
ค่ะ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ อาทิตย์สัปดาห์หน้ามันจะครบ สามสิบ วันหลังจากเข็มแรกนะคะ
ครับ
น้องตั้งทำให้พี่อีกรอบหนึ่งรวมไปจนถึงในแอปหมอพร้อมด้วยนะคะ
ได้ครับ ได้ครับ
จากนั้นใบนี้รวบรวมที่กองอะค่ะ ส่งคืนกกปไว้เป็นข้อมูลนะคะ
ได้ครับ
ส่วนใบเซอร์ที่รับรองว่าฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว ตรวจสอบชื่อ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้รับวัคซีนครบ สอง เข็มแล้วนะครับ ก็คืออาจจะมีภูมิคุ้มกันเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าถึงยังไงก็ตามนะครับ ก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยป้องกัน แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ อย่างเช่นเคยนะครับ เนื่องจากว่าเราก็ยังสามารถที่จะใช้ระบบการป้องกันด้วยระบบ Social Distancing ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จากลาทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้หากเป็นประโยชน์แล้วก็อาจจะเป็นแนวทางให้กับพี่ๆนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นเดือนนี้หรือว่าเดือนหน้าในการรับวัคซีนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ขอให้เตรียมอุปกรณ์ แล้วก็เตรียมเอกสารให้ครบนะครับ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนที่สำคัญนะครับในเรื่องของอาสัญญาณชีพนะครับ แล้วก็ชีพจรนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้เตรียมร่างกายที่จะรับวัคซีนโควิด สิบเก้า พร้อมกันนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ